ทดสอบยกก่อนส่งงานที่หนีบอิฐบล็อกรุ่นห้าชั้นนะครับ งานตัวนี้จะส่งร้านมนทาพาณิชย์อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อายกเลยครับ ทำการถ่ายคลิปทดสอบยก ก่อนส่งงานนะครับแล้วก็ส่งคลิปให้ลูกค้าก่อนส่งงานนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่างานเราใช้ได้จริงนะครับ และเพื่อให้ลูกค้าทำตามเงื่อนไขการเก็บเงินปลายทางนะครับ ยกลอยได้สวยนะครับ สังเกตดูนะครับลักษณะการหนีบที่ดีที่ถูกต้องนะครับจะต้องหนีบแบบนี้นะครับ ใต้ท้องจะเรียบๆแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับที่เพจที่หนีบบล็อก by คำพันธ์เสาปูนนะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หก สามนะครับเอาสูงอีกสูงอีก เราจะแปะลิงก์เพจไว้ใต้โพสต์นะครับลูกค้าท่านใดยังไม่เคยใช้งานเกี่ยวกับที่หนีบนะครับสนใจโทรเข้ามาปรึกษาเราก่อนได้ครับเราแนะนำได้นะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับสังเกตดูใต้ท้องนะครับเรียบๆไม่มีหล่นนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับ วางลงครับเดี๋ยวเราจะทดสอบ หนีบอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับหนีบด้านแบนนะครับ วางลงวางลง